พามาเบิ่งการล้อมต้นไม้นะครับ ย้ายต้นไม้ต้นเมเปิ้ล อันนี้ก็เลี้ยงมากะ 10 กว่าปีแล้วครับ ต้นนี้นะ กะล้อมไว้ตั้งเหิงแล้ว กะได้เวลาย้ายนะครับ โดยใช้รถเครนยกเลย ฮากเพิ่นกะหลายกะเท้าครับ ก็ต้องซอยกันแซะออกหื้อหมดเนาะ แล้วก็ยกขึ้นรถเลยค่ะ แล้วก็เบิ่งกันไปเนาะครับ ปกติก็เสียดายนะครับ ต้นนี้ก็เลี้ยงไว้กับเหิงแล้วก็เลยเสียดายอยู่ แต่มันอยู่ใกล้สายไฟนะครับเนาะ ก็ต้องจำเป็นต้องเอาออก ก็เลยตัดใจเฮ้อเขาไปนะครับ ต้นนี้โหงขนาดเด้ อันนี้อุตส่าห์เอามาแต่ไกลเนาะครับเนาะ
สำเร็จ เอาขึ้น โอ้ บ่ได้น้อยจักเม็ด
งามนะเนี่ย ต้นใหญ่
งามเลยบาดนี้ งาม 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 งาม
เอาเลื่อยไปแล้วเด้อเบล
โอเค
ครับ